ไร่อ้อยของพี่จีเนี่ยอายุเท่าไหร่แล้ว
สี่เดือนครับ
สี่เดือนโอ้โห
ครับผม
อันนี้ถือว่างามไหมพี่
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของความงามแล้ว
ครับครับ
อันนี้คือสี่เดือนนี่ป้องยาวกี่นิ้วแล้วเนี่ยหนึ่งสองสามสี่สี่เกือบห้านิ้วหกเดือนตอนนั้นน่ะน้ำหนักเก็บได้ที่เท่าไหร่
อ่าหกสิบกว่าตันครับ
หกสิบกว่าตันสิบเอ็ดไร่
ครับผมคือจะเร่งมันไปเรื่อยๆเพราะว่า
อืม เร่งไปเรื่อยๆเพราะว่าอ้อยมันเร่งได้เนาะ
ใช่เพราะว่าต้นทุนถือว่ามันถูกถือว่ามันถูก ต้นก็คือถึงหัวแล้วก็โอเคแล้วระดับนี้
อืม ร้อยหกสิบห้าแล้วค่ะเท่าตัวไหน <laughs>
CEO ลุยสวน
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ CEO ลุยสวนถึงพื้นที่เข้าถึงใจกับนายลูกเกษตรกรตัวจริงนะคะวันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดนครสวรรค์อำเภอพยุหคีรีค่ะมาชมไร่อ้อยที่สวยงามแบบนี้ค่ะเดี๋ยวเราไปเจอเจ้าของไร่กันดีกว่าว่าเขาทำยังไงให้อ้อยสวยขนาดนี้ค่ะไปกันค่ะ
ช่วงสาระน่ารู้จัก CEO ลุยสวน
อ้อย เป็นพืชในวงศ์ตระกูลเดียวกับหญ้าและธัญพืช เช่นข้าวสาลี ข้าว และข้าวโพด ซึ่งสำหรับเมืองไทยของเราแล้ว อ้อยถือได้ว่าเป็นพืชชนิดหนึ่งที่มีความสำคัญเป็นอย่างมาก เพราะสามารถเจริญเติบโตได้ง่าย เนื่องจากสามารถเติบโตได้ในอากาศร้อนและชุ่มชื้น และด้วยเหตุนี้เองจึงทำให้เกษตรกรไทยนิยมปลูกอ้อยกันเป็นจำนวนมาก จนในที่สุดอ้อยก็กลายเป็นหนึ่งในพืชเศรษฐกิจของเมืองไทย โดยมีการส่งออกมากถึงปีละ สาม ล้านตัน และยังทำให้ประเทศไทยเป็นประเทศผู้ส่งออกน้ำตาลอันดับ สี่ ของโลกอีกด้วย
สวัสดีค่ะพี่จีพี่ณเดชน์ของเรานั่นเองนะคะวันนี้
สวัสดี สวัสดีครับผม
นะเราบุกหาพี่ณเดชน์หรือพี่จีของเรานี่ถึงไร่อ้อยกันเลยนะคะพี่จีวันนี้ไร่อ้อยของพี่จีเนี่ยอายุเท่าไหร่แล้ว
สี่เดือนครับ
สี่เดือน
ครับผม
โอ้โห อันนี้ถือว่างามไหมพี่
ก็โอเคครับเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของความงามแล้ว
ครับ
ถ้าร้อยนี่มันต้องกี่เดือน
หกเดือนขึ้นไป
หกเดือนขึ้นไปแต่ตอนนี้สี่เดือนใช่ไหมคะโอ้
ครับ สี่เดือนขนาดนี้ก็โอเคแล้วครับ
แต่เขาบอกเคล็ดลับของการดูอ้อยนี่ดูยังไงนะพี่
ดูให้ป้องยาวๆครับน้ำหนัก ความหวานจะอยู่ที่ป้อง
อืมความหวานจะอยู่ที่ป้องเมื่อไหร่ก็ตามที่ข้อป้องสูงยาว
ข้อยาว ใช่ น้ำมันอยู่อยู่ที่วางกลางระหว่างข้อ
อืม แล้วลำต้นใหญ่เล็กมีผลไหม
มีครับน้ำหนักเพิ่มน้ำหนัก
อืมเพิ่มน้ำหนักอันนี้คือสี่เดือนนี่ป้องยาวกี่นิ้วแล้วเนี่ยหนึ่ง สี่เกือบห้านิ้ว
ใช่ประมาณนั้น
อืม บอกหน่อยไหมว่านี่พี่จิทำยังไงบ้างตั้งแต่เริ่มเลย
เริ่มเลยก็คือก็ พอตัดเสร็จก็ปล่อยมันธรรมชาติ พอมันแตกขึ้นมาปุ๊บเดือนสองเดือนฝนลง แทกร่องใส่ขี้หมูอย่างเดียวไม่ได้ใส่เคมีเลยพอแทกร่องเสร็จเก็บหญ้าเสร็จ พอเข้าสามเดือน ผมใช้ตัวแรงนะครับใช้จอบทองสิบเอ็ดไร่หนึ่งห่อผมใช้จอบทองฉีดนะครับ
แล้วตอนนี้สี่เดือน
ตอนนี้สี่เดือนแล้วก็ตอนนี้สี่เดือนก็เดี๋ยวหลังจากวันนี้ไปแล้วก็จะฉีด
อีกรอบหนึ่ง
จอบทองอีกรอบหนึ่ง
แสดงว่า
แล้วก็ประมาณหกเดือนก็หรือห้าเดือนแล้วแต่สะดวกก็อาจจะฉีดเรื่อยๆ
อืม เดี๋ยวนะอันนี้เป็นตอสองเหรอคะ
ครับต่อสองปีที่แล้วปลูกใหม่แล้วก็ตัดไปแล้ว
อืมคือปีที่แล้วปลูกใหม่ตัดไปแล้วปีที่แล้วใช้ของเราไหมใช้ultrasoil ไหม
ใช้ไฮโก อ่าสองเที่ยวครับ
สองเที่ยว
ตอนอายุประมาณอ่าสี่เดือนกว่ากับห้าเดือนกว่า เพราะอ้อยนี่จะตัดประมาณช่วงหกเดือน
อืม เอ๊ะทำไมพี่จิตัดไวจัง
เพราะว่าผมปลูกล่า
ปลูกล่าคือปลูกทีหลังเขา
ปลูกหลังเขา
อ๋อจริงๆแล้วอ่ะอ้อยอ่ะมันจะอยู่ประมาณสิบถึงสิบสองเดือน
มัน ใช่
หกเดือนตอนนั้นน่ะน้ำหนักเก็บได้ที่เท่าไหร่
อ่าหกสิบกว่าตันครับ
หกสิบกว่าตันสิบเอ็ดไร่
ครับผม
ถ้าทั้งปีจริงๆเมื่อก่อนพี่ได้อยู่เท่าไหร่สิบเอ็ดไร่
ก็ตอนที่ตัดไปก็ต้นประมาณขนาดนี้นะครับ
อืมสูงประมาณนี้
อ่าประมาณนี้เลยเนี่ยจะสูงกว่านี้นิดหน่อย
เหรอหกเดือนนะนะ
ครับ
อ๋อตอนตอนนั้นน่ะต้นทุนอยู่ประมาณเท่าไหร่พี่สอง
เบ็ดเสร็จค่าแรงด้วยประมาณห้าพันเลย
อ่ะห้าพันบวกกับค่าเอ่อไฮโกเราอีกเก้าร้อย
อ่าไฮโกเก้าร้อย
เก้าร้อยเป็นห้าพันเก้า
ห้าพันเก้าแล้วคนฉีดอีกทีถ้าไม่ประมาณไม่ไม่เกินหมื่นเบ็ดเสร็จ
อ่ะไม่เกินหมื่นขายได้เท่าไหร่
อ่า พันกว่าบาทประมาณพันนี้หกสิบกว่าตัน
หกสิบตัวตันก็หกหมื่นเลยสิ หักไปหมื่นอ่ะหมื่นหนึ่ง
ครับ
หนึ่งหมื่นเหลือห้าหมื่น
ครับ
ก้าอ้อยเท่าไหร่
ค่าอ้อยประมาณสองหมื่นค่ารถไถประมาณหมื่นนึง
เหลือสองหมื่น
อ่าเหลือสองหมื่น
โอเคเหลือเก็บสองหมื่นแต่ใช้ระยะเวลาแค่หกเดือน
ใช่
โอ้ก็ถือว่าคุ้มค่าเนาะเร็ว
ครับ
และพอตอนหนึ่งจบไปทีเดียวเป็นตอสอง
ใช่
พี่จิก็เลยปล่อยให้ขึ้นตอสอง
ให้ขึ้นทอสองไปปกติมัน
อ๋อพอฝนลงมามันแตกปุ๊บพี่จิก็รอให้มันได้สามเดือนพอต้นอ้อยครบสามเดือนก็ใช้ตอนนี้รอบนี้ใช้จอบทองเลย
จอบทองเลย
จอบทองไปหนึ่งรอบแล้ว
อ่า
แล้วตอนนี้สี่เดือนก็จะใช้อีกหนึ่งรอบ
ใช้หนึ่งรอบ
โอเค
แล้วก็เดี๋ยวดูจังหวะอาจจะห้าเดือนหกเดือนก็จะใช้เรื่อยๆ
อืม
คือจะเร่งมันไปเรื่อยๆเพราะว่า
เร่งไปเรื่อยๆเพราะว่าอ้อยมันเร่งได้เนาะ
ใช่เพราะว่าต้นทุนถือว่ามันถูกถือว่ามันถูกถือว่ามันถูก
โอ้นี่ตอสองก็เสียแค่ค่าตัวบำรุงของเรา
อ่าบำรุงเฉย
เดี๋ยวมารอดูว่าอีกหกเดือนเนาะ
ครับ
ว่าพี่จิจะเก็บผลผลิตได้เท่าไหร่แต่นี่สี่เดือนก็คือป้องอยู่ประมาณห้านิ้วสี่นิ้วครึ่งเฉลี่ยเนาะ
ใช่ ห้านิ้ว ต้นก็คือถึงหัวแล้วก็โอเคแล้วระดับนี้
อืม เออใช่ร้อยหกสิบห้าแล้วค่ะเท่าตัวไหน <laughs> ก็ตามธรรมเนียมนะคะวันนี้ในเมื่อพี่จิพาเรามาเยือนพื้นที่ไร่อ้อยของพี่จิแล้วเราก็มี gift set มามอบให้พี่จิเหมือนเดิมนะคะก็จะมี HiGro แล้วก็ Bio นะคะเดี๋ยวพี่จิจะเก็บไว้กี่ตอคะรอบนี้
ถ้าต้นมันแตกได้เรื่อยแล้วก็ปล่อยไว้
อืม
เราก็ใส่บำรุงอย่างนี้เอา
ได้
ใช้
งั้นพอตอสองเสร็จไบโอลงเลยย่อยสลายหน่อยแล้วก็ปรับสภาพดินหน่อยเดี๋ยวเรามาดูว่ากกสามจะเป็นยังไงดีไหมคะดีเนาะค่ะก็วันนี้ต้องขอบคุณพี่จีมากๆเลยนะคะที่มาแบ่งปันประสบการณ์การใช้จริงให้กับเรานะคะแล้วก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะกับรายการ
ได้ ใช่ โอเคดีครับ
CEO ลุยสวนถึงพื้นที่เข้าถึงใจกับนายลูกเกษตรกรตัวจริงแล้วมาดูกันว่าคลิปถัดไปเราจะไปที่ไหนวันนี้ลาไปก่อนนะคะพี่จีสวัสดีค่ะบ๊ายบัาย
ครับสวัสดีคร บ